มารีเบรินเนอร์ยินดีร่วมงานกับกันนภัทรแต่ไม่คุยด้วย ปกติก็มีความสวยเกินตัวอยู่แล้วสำหรับนักแสดงสาวมารีเบรินเนอร์ยิ่งตอนนี้กลายเป็นสาวโสดก็ยิ่งเพิ่มความสวยเข้าไปอีก และนอกจากนี้ยังเนื้อหอมออกมากๆ มีหนุ่มๆเข้ามาจีบไม่ขาดสายเลยทีเดียว ซึ่งล่าสุดเจ้าตัวได้ออกมาเปิดใจในสถานะโสดยืนยันว่ามีคนเข้ามาจีบจริง แต่ว่าตอนนี้ยังไม่เจอคนที่ถูกใจย่านไม่เคยเข็ดเรื่องความรัก และที่ผ่านมาไม่เคยปิดกั้นตัวเอง พร้อมที่จะมีรักครั้งใหม่อยู่เสมอ ยังพูดถึงกันนภัทรอีกด้วยว่าตอนนี้เป็นแค่คนรู้จักกัน ก่อนหน้านี้ฝ่ายชายไล่มาหายืนยันว่าไม่ใช่การง้อคืนดี เรื่องอ่านแล้วไม่ตอบคือไม่มีเรื่องที่จะคุย แต่เรื่องงานยังสามารถทำกันได้ถ้าผู้ใหญ่เห็นสมควร เพราะตนเองก็เป็นมืออาชีพพอนั่นเองล่ะค่ะ